สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Social Trend ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่า support กันและกันเป็นอย่างดีสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ที่ล่าสุดวันนี้เป็นงานกาล่าพรีเมียม ภาพยนตร์ชพ1สมรภูมิคืนชีพ สงครามกัดกินชีวิต โดยนนกุลรับบทเป็นเมฆพี่ชายผู้ถูกสงครามบังคับ ให้เขาต้องเลือกระหว่าง น้องชายและประเทศชาติ ชพ1สมรภูมิคืนชีพ จะเข้าฉายวันที่ 1 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ และสำหรับงานนี้นนกุลก็ได้อัปเดตความน่ารักใน IG Story มีหวานใจคนสวยอย่างสาวแอฟไปให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด น่ารักมุ้งมิ้ง อบอุ่นสุดๆ งานนี้นนกุลก็ออกอาการปลื้ม หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขอย่างเห็นได้ชัด และส่วนทางด้านของสาวแอฟก็ได้โพสต์คลิปของนนกุลลงใน IG Story ด้วย เป็นการโปรโมทภาพยนตร์ช่วยนนกุลไปในตัว เรียกได้ว่ารักก็ปัง งานก็รุ่งสุดๆ ยิ่งเปิดตัวคบกัน ยิ่งปังจริงๆ และสำหรับวันที่ 1 สิงหาคมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ